คุณเคยรู้สึกอยากจะลองย้อนวันๆกลับไปเป็นเด็กมัธยมปลายอีกสักครั้งหนึ่งไหม ตื่นเช้ามาเรียนหนังสือตอบคำถามของอาจารย์ หลังเลิกเรียนก็ไปเที่ยวเล่นสังสรรค์กับเพื่อนๆ หรือไม่ก็กลับบ้านนอน มีช่วงสอบที่เราต้องติวหนังสือ แล้วก็มีกิจกรรมโรงเรียนที่สนุกสนาน แถมตกดึกก็ยังมีการรวมตัวเพื่อไปล่าปีศาจ อะไรคือล่าปีศาจวะ เอ้า ก็เกมไง เดี๋ยว คลิปนี้พูดถึงเกมเหรอ ก็ใช่อะดิ มึงคิดว่าอะไรอะ ก็อาจจะเป็นการเล่าเรื่องราวของชีวิตตัวเองช่วงม.ปลายอะไรประมาณนั้น ก็บ้าละ มึงเห็นช่องนี้เคยพูดถึงอะไรอย่างนั้นเหรอ โอโอเค Persona สาม Reload คือเกมที่พัฒนาและจัดจำหน่ายโดยค่ายอย่าง Atlus ค่ายที่เคยสร้างเกมไว้มากมาย แต่หลายเกมกระแสก็ไม่ดีเท่าที่ควร ถ้ายกตัวอย่างเท่าที่ผมพอจำได้ก็มี Soul Hacker Shin Megami Tensei หรือไม่ก็ Persona ห้า ที่ผู้เล่นหลายคนยกให้ว่ามันคือเกม JRPG ที่ดีที่สุด โดย Persona สาม Reload นั้นก็คือเกมซีรีส์ Persona ตัวล่าสุดที่ทาง Atlus สร้างขึ้นมา แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถือเป็นภาคใหม่แต่อย่างใด เพราะว่ามันคือการนำเอา Persona สาม ที่เคยปล่อยให้เล่นในช่วงปี สองพันหก กลับมาทำใหม่ ปรับปรุงกราฟิกให้มันดูสวยยิ่งขึ้น แล้วก็เปลี่ยนระบบเกมให้มันเข้าใจง่ายขึ้น เล่นสนุกขึ้น แต่ก็ยังคงเนื้อเรื่องและก็เอกลักษณ์เดิมจากปี สองพันหก เอาไว้ ทำให้แฟนเกมหน้าใหม่ที่เพิ่งเคยเล่นก็สามารถสนุกแล้วก็ enjoy ไปกับมันได้ ส่วนแฟนเกมหน้าเก่าที่เคยเล่นมาตั้งแต่เวอร์ชันก่อนก็ยังสามารถ enjoy กับมันได้เช่นกัน โดยคุณทุกคนสามารถหาเล่นเกมนี้ได้หลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น PlayStation Xbox หรือแม้แต่กระทั่ง พี ซี ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าถูกกว่าภาค ห้า ประมาณ เอ่อ ไม่มาก แต่ก็ถูกกว่านั่นแหละนะ ซึ่ง Persona สาม Reload นั้นก็คือเกมแนว JRPG Turn Based ที่ผสมผสานเข้ากับเกม Simulator ใช้ชีวิต โดยผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเด็กหนุ่มมัธยมปลายที่ได้มาอาศัยอยู่บนเกาะเล็กๆ และเราก็จะต้องใช้ชีวิตอยู่บนเกาะนี้เป็นเวลาเกือบหนึ่งปี ตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนสี่จนไปถึงเดือนสองของปีหน้า และในแต่ละวันผู้เล่นนั้นจะได้ทำกิจกรรมตามสไตล์ของเด็กม.ปลายเลย ตื่นเช้าไปโรงเรียน หลังเลิกเรียนก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ ไปติวหนังสือ ทำงานพาร์ทไทม์ หรือไม่ก็ไปจีบสาว ตกเย็นกลับหอพัก นั่งเล่นเกม นั่งอ่านหนังสือ ทำอาหารร่วมกับคนในหอ หรือไม่ก็นั่งดูหนังด้วยกัน เข้านอน ตื่นเช้ามาทำกิจกรรมวนลูป และเล่นไปเรื่อยๆ ก็จะมีพวกสอบกลางภาค สอบปลายภาค กิจกรรมชมรม ที่เราสามารถเข้าร่วมได้ ไปทำหน้าที่สภานักเรียน หรือไม่ก็ไปทัศนศึกษา ประมาณเนี้ย คืออะไรก็แล้วแต่ที่เด็กมัธยมควรจะมี ในเกมนี้ก็แทบจะมีหมดเลย แต่ว่าข้อดีของเกมมันไม่ได้มีแค่นั้น เพราะว่าเกมนี้ไม่ได้ผสมผสานความแฟนตาซีเข้าไปด้วย นั่นก็คือในทุกๆหนึ่งเดือน หรือช่วงที่พระจันทร์เต็มดวง ตัวเกมจะบีบบังคับให้เราไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่มักจะออกอาละวาดทำร้ายผู้คน ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเตรียมตัวไม่ดี การต่อสู้มันก็จะยากมากๆ ทำให้นอกจากผู้เล่นจะต้องมีการใช้ชีวิตแบบเด็กหนุ่มทั่วไป ผู้เล่นก็จำเป็นที่จะต้องหาเวลาว่างไปพัฒนาตัวเอง เพราะงั้นในคลิปนี้เช่นเคย ผมจะขอมาแนะนำเทคนิคแล้วก็สิ่งที่ควรจะรู้เกี่ยวกับเกม เพื่อให้คุณสามารถสนุกแล้วก็ enjoy กับมันได้มากขึ้น มากันที่เรื่องแรกนั่นก็คือการใช้ทุกเวลาให้คุ้มค่า คือถึงแม้ว่าเกมเนี้ยมันจะมีเวลาให้เราเล่นประมาณเกือบหนึ่งปี และมีเวลาเตรียมตัวก่อนจะไปสู้กับปีศาจอีกหนึ่งเดือน แต่ถึงอย่างนั้นวันเวลาในเกมมันก็ผ่านไปไวมาก เพราะแค่ผู้เล่นเลือกที่จะทำกิจกรรมอะไรสักอย่าง อย่างช่วงหลังเลิกเรียน เราไปติวหนังสือกับเพื่อนๆ เมื่อทำเสร็จแล้วตัวเกมก็จะตัดเข้าสู่ช่วงเย็นทันที และช่วงเย็นแล้วก็สามารถได้ทำกิจกรรมได้แค่อย่างเดียว และพอทำเสร็จก็จะเป็นการจบวัน ทำให้ผู้เล่นต้องมีการวางแผน แล้วก็คิดให้ดีว่าแต่ละวันควรทำอะไร อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ หรือก็คืออย่าไปเรียนกลับบ้านนอน อย่างเงี้ยไม่เอา สอง คือการตั้งเป้าหมายว่าจะให้ตัวละครเรามันมีพัฒนาการด้านไหน คือในเกมเนี้ยตัวละครหลักมันจะมีค่าสถานะอยู่สามอย่าง มีค่าความกล้า ค่าความฉลาด แล้วก็ค่าเสน่ห์ ใช่ปะวะ เออใช่แหละ ซึ่งทั้งสามค่าเนี้ยช่วงต้นเราก็จะมีอยู่แค่เลเวลหนึ่ง และผู้เล่นก็สามารถเพิ่มค่าให้มันสูงขึ้นได้ โดยการทำกิจกรรมต่างๆ ในช่วงเวลาว่างได้แหละครับ เช่นถ้าเราเลือกที่จะไปทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็จะได้รับค่าความกล้ามากขึ้น ถ้าเลือกที่จะไปติวหนังสือ แล้วก็จะได้รับค่าความฉลาดมากขึ้น อะไรประมาณเนี้ย แล้วถ้าเกิดถามว่าการเพิ่มสถานะมันมีดีอะไร มันก็จะลามมาสู่เรื่องที่สาม ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนอื่นๆ ด้วยความที่ว่าเราจะได้รับบทเป็นเด็กหนุ่มมัธยมปลาย ทำให้เราจะมีเพื่อนเยอะมากๆ ทั้งเพื่อนในรุ่นเดียวกัน เพื่อนต่างวัย หรือไม่ก็เพื่อนที่เป็นเพศตรงข้าม ซึ่งเพื่อนแต่ละคนเนี่ยเราสามารถไปใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนร่วมกับคนคนนั้นได้ โดยถ้าเกิดผู้เล่นยิ่งใช้เวลาว่างร่วมกันไปมากๆ มันก็จะทำให้การต่อสู้ง่ายขึ้น แต่ว่าข้อควรรู้ไว้นั่นก็คือเพื่อนแต่ละคนต้องการค่าสถานะที่ไม่เท่ากัน อย่างเพื่อนบางคนถ้าเราต้องการจะใช้เวลาว่างร่วมกัน เราจำเป็นต้องมีค่าความฉลาดระดับสาม หรือบางคนก็อาจจะต้องการค่าความกล้าระดับสี่ อะไรประมาณนี้ ถ้าให้ผู้เล่นต้องมีการวางแผนให้ดี แล้วก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ ว่าต้องการจะเพิ่มความสัมพันธ์กับตัวละครตัวไหน แน่นอนว่าการจีบสาวเองก็เช่นกันนะครับ คุณจะต้องดูด้วยว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการค่าสถานะด้านไหนนำ ไม่อย่างนั้นก็จีบไม่ได้ เรื่องที่สี่ พยายามเพิ่มความสัมพันธ์กับเพื่อนๆที่อยู่ในโรงเรียนก่อน อย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ เราจะมีเพื่อนหลากหลายรูปแบบ และคือส่วนใหญ่เพื่อนๆของเรา มันจะเป็นตัวละครที่อยู่ในโรงเรียน และด้วยความที่ตัวละครเหล่านี้มันก็เป็นนักเรียนเหมือนกัน ทำให้เมื่อถึงช่วงสอบกลางภาค หรือว่าสอบปลายภาค ตัวละครหลายๆตัวจะไม่โผล่มาให้เราเพิ่มความสัมพันธ์ด้วย เพราะพวกเขาต้องเอาเวลาไปอ่านหนังสือ หรือถ้าเกิดแย่สุดก็คือช่วงปิดเทอม หยุดยาวมันหนึ่งเดือน เราก็แทบไม่มีสิทธิ์เพิ่มความสัมพันธ์กับตัวละครเหล่านี้เลย ผมเลยจะขอแนะนำไว้ว่าถ้าเป็นไปได้อะเน้นเพิ่มความสัมพันธ์กับตัวละครที่อยู่ในโรงเรียนก่อน และพอถึงช่วงปิดเทอมหรือว่าช่วงสอบอย่างเงี้ย เราค่อยไปเพิ่มความสัมพันธ์กับตัวละครที่อยู่นอกโรงเรียน เรื่องที่ห้า อย่ารุกหนักเกิน แล้วก็อย่าซื่อบื้อเกิน อันนี้จะเป็นในส่วนของการจีบสาว คือในเกมภาคนี้จะมีตัวละครหญิงที่เราจีบได้ประมาณ สี่ถึงห้า คน ซึ่งในการจีบตัวละครเหล่านี้มันก็จะคล้ายกับเกมแนว Visual Novel ที่เราจำเป็นต้องเลือกคำตอบเวลาคุยกับอีกฝ่าย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่รุกเข้าใส่เลย เน้นพูดแบบเป็นกลาง หรือไม่ก็พูดแบบที่ไม่สนใจอะไร ความสัมพันธ์ที่เราจะได้ก็อาจจะเป็นเพียงแค่เพื่อน พูดแล้วเจ็บ แต่ทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าเรารุกหนักมาก เน้นพูดหยอดพูดจีบไม่หยุด อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะรู้สึกไม่ชอบใจทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับตัวละครตัวนี้อาจจะแตกสลายเลย และผู้เล่นก็จะต้องเสียเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน เพื่อไปเคลียร์ใจกับอีกฝ่าย นั่นทำให้การจีบสาวในเกมเนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้องใจเย็น แล้วก็ดูสถานการณ์ก่อน แต่ก็นะ ถ้าพูดตามตรงการจีบสาวมันก็ไม่ได้ยากเท่ากับในชีวิตจริงหรอกครับ ถึงคุณจะไม่มีประสบการณ์กับผู้หญิงเลย คุณก็ยังสามารถเป็นแฟนกับตัวละครในเกมได้ และมันควรจะได้ด้วยแหละ เพราะในชีวิตจริงคุณหาแฟนไม่ได้ และในเกมแบบนี้คุณก็ยังหาไม่ได้อีก มันก็คงจะเป็นอะไรที่น่าสมเพชมากๆ เจ็บอีกแล้ว เรื่องที่หก หาเวลาว่างไปลง dungeon เลี้ยวคือสถานที่ที่เราจะได้เจอเข้ากับเหล่า monster หรือที่ในเกมมันเรียกว่า Shadow โดยเวลาที่เราลง dungeon ตัวเกมก็จะเปลี่ยนแนวจากการใช้ชีวิตกลายเป็นเกม JRPG Turn Based ที่เราจะต้องต่อสู้กับอีกฝ่ายด้วยการออกคำสั่ง แล้วก็ออกสำรวจหาของหาไอเทม ซึ่ง dungeon ในเกมเนี้ยมันไม่ได้บังคับ คุณจะลงเพื่อไปสู้กับ monster ก็ได้ หรือว่าจะไม่ทำอะไรเลยก็ได้เหมือนกัน คือจริงๆมันก็คือบังคับ เพราะอย่างที่บอกทุกๆเดือน ตัวเกมจะบังคับให้เราไปสู้กับศัตรูที่โคตรแข็งแกร่ง แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ลง dungeon เพื่อให้เพิ่มเลเวลตัวละคร หรือว่าหาเงินเพื่อมาซื้อของดีๆเลย ตัวเกมมันก็จะยากมากๆ ทำให้นอกจากที่ผู้เล่นจะต้องมีการบริหารเวลาใช้ชีวิตประจำวันแล้ว คุณก็ต้องมีการแบ่งเวลาเพื่อทำให้ตัวละครของเราแข็งแกร่งขึ้นด้วย โอเคครับ และนั่นก็คือเทคนิครวมถึงสิ่งที่คุณควรจะรู้เกี่ยวกับเกม Persona สาม Reload ยอมรับว่าเทคนิคที่ผมพูดไปนั้น มันไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรเป็นพิเศษ เพราะถ้าคุณได้ลองเล่น คุณก็จะรู้ว่าเทคนิคพวกนี้มันคือเรื่องพื้นฐานเลยนี่หว่า ซึ่งใช่ มันคือเรื่องพื้นฐาน แต่ผมก็อยากจะออกมาบอกอยู่ดี เพราะผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่ยังไม่เคยลองเล่น แล้วก็กังวลว่าเกมมันจะเข้าใจยากหรือเปล่า จะสนุกกับมันได้ไหม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยทำให้คุณอยากจะลองสัมผัสเกมนี้มากยิ่งขึ้น และคลิปหน้าจะเป็นอะไร ก็เดี๋ยวมาเราติดตามกันต่อไป ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย